ช่อง Poupee ch ค่ะทุกคนดูนะ กูต้องพาน้องไปกินด้วย เราจะมาสวยจากภายในสู่ภายนอกกันค่ะ ตัวชีสเนาะ ตัวนี้ไม่ว่าจะกินเท่าไหร่น้องเป้ก็คือแบบว่าจะแบบน้ำหนักไม่ขึ้น ก็วันนี้เป้ก็คือสั่งแบบจัดหนักจัดเต็มแบบจุใจน่ากินมากทุกคนดู ความแบบ แถมน้ำหนักลดลงและก็สัดส่วนกระชับที่สำคัญมากๆสำหรับผู้หญิงก็คือมี ฮัลโหล สวัสดีค่ะทุกคนนะคะ วันนี้นะคะก็พบกับช่อง Poupee ch อีกแล้วค่ะ แต่วันนี้นะคะเป้ไม่ได้มาทำเกี่ยวกับคอนเทนต์ beauty หรืออะไรแบบพาไปรีวิวดูดไขมันหรือว่าพาไปทำเกี่ยวกับความสวยนะคะ แต่วันนี้ค่ะ เราจะมาสวยจากภายในสู่ภายนอกกันค่ะ ก็คือมีพี่คนหนึ่งนะคะ ได้ท้าเป้มาค่ะ บอกว่าน้องเป้คะกินเยอะใช่ไหมคะน้องเป้คะน้ำหนักขึ้นง่ายใช่ไหมคะน้องเป้กินตัวนี้ดูค่ะ เขาบอกว่าตัวนี้ไม่ว่าจะกินเท่าไหร่น้องเป้ก็คือแบบว่าจะแบบน้ำหนักไม่ขึ้น แถมน้ำหนักลดลง และก็สัดส่วนกระชับที่สำคัญมากๆสำหรับผู้หญิงก็คือมี Q10 ที่ทำให้ผิวของเราเนี่ยขาวกระจ่างใสวาบวาบค่ะทุกคน ก็คือตัวนี้เลยค่ะ เป็น V Care นะคะ ตัวนี้นะคะเป็นตัวไฟเบอร์นะคะ เจ้าใหม่มาแรงนะคะ ในไทยของเรานี่นะคะ นี่ให้ดูก่อน หน้าตากล่องเป็นน้องแอปเปิลน่ารักน่ารักสีเขียวขาวแบบนี้นะคะ ทุกคน ตัวนี้นะคะมีสารสกัดมากมาย ปลอดภัย1 ล้านเปอร์เซ็นต์เลยค่ะนี่ สารสกัดคือมีเยอะมากจนเป้ไม่สามารถจำมาได้หมดนะคะ แต่ว่าทุกตัวเนี่ยจะช่วยในเรื่องของผิวขาวกระจ่างใส สัดส่วนกระชับแล้วก็น้ำหนักลดลงค่ะ ก็คือตามนี้เลยนี่ เยอะมาก แล้วก็ตัวนี้ค่ะ คือจะบอกเลยนะคะว่าเยอะมาก 1 กล่องนะคะ ก็จะมีทั้งหมด 7 ซองค่ะทุกคน แต่ว่าเป้จะมาทดลอง 5 วันนี้ค่ะว่าเป้จะกินจุกินแบบหนักหน่วงมากๆเลยค่ะแบบปิ้งย่างชาบูจิ้มจุ่มเอาให้หมดอยากกินอะไรกินให้หมดขนมหวานเอาให้หมดค่ะ จัดหนักจัดเต็มมาลองดูสิว่าเนี่ยที่พี่เขาบอกเนี่ยวีแคร์ช่วยได้ กินเยอะเท่าไหร่ก็ไม่อ้วนจะจริงหรือเปล่า เป้ก็เลยบอกพี่เขาว่าเนี่ยพี่ถ้าหนูจะรีวิวอะถ้าของพี่ดีจริงหนูก็จะบอก แต่ถ้าของพี่ไม่ดีไม่ลดหนูก็จะบอกนะคะ พี่บอกโอเคเอาเลยพี่รับรองพี่กินมาหลายปีแล้ว แต่มันช่วยได้จริง ผิวดีจริง สัดส่วนกระชับจริง น้ำหนักลดลงจริงอะพี่เขากล้าการันตีด้วยแบบรับประกันของหัว CEO มาแล้วนะคะ เป้ก็โอเคงั้นเดี๋ยวเป้จะมาลองกันค่ะทุกคน ตอนนี้นะคะ น้ำหนักของเป้ก็อยู่ที่ 51 กิโลกรัมค่ะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะ ว่าหลังจากกินเป็นเวลา 5 วันกินจุกินเยอะน้ำหนักเราจะขึ้นหรือเปล่า หรือว่าจะลดลงหรือเปล่านะคะ ก็เดี๋ยวเราไปดูกันเลยค่ะ แต่ตอนนี้ขอตัวไปกินนะคะ หิวแล้ว ก็วันนี้เป้ก็คือสั่งแบบจัดหนักจัดเต็มแบบจุใจแบบว่าปกติเราจะแบบว่าโอ๊ยกินอันนี้เราจะอ้วนไหมนะแต่คือวันนี้คือแบบว่าในเมื่อวีแคร์ท้ามาเราก็ต้องจัดให้ค่ะ วันนี้เป้ก็สั่งเป็น
คอหมูย่างหนึ่งไส้ย่างหนึ่งหมูสามชั้นทอดหนึ่งจิ้มจุ่มหนึ่งข้าวสวยขนมจีนยำแซ่บออรี่หอยแครงลาบเป็ดหมูแดดเดียวทอดค่ะ
ตอนนี้นะคะเราก็กินแบบว่าจุใจอิ่มมากนะคะแต่เราก็ยังสามารถที่จะมี กระเพาะเหลือไว้ให้ของหวานต่อ เราก็จะมาวัดสัดส่วนกันนะคะว่าเรากินเยอะขนาดนั้นสัดส่วนเราจะลงไหมมาดูสัดส่วนล่าสุดกันค่ะว่าตอนนี้เท่าไหร่มาเริ่มที่เอว26นะคะสะโพกนะคะ สะโพกอยู่ที่37ค่ะแล้วก็มาดูต้นแขนกันว่าต้นแขนเนี่ยเท่าไหร่อันนี้ต้นแขนอยู่ที่9นิ้วค่ะทุกคนนี่ แล้วก็มาดูต้นขานะคะบริเวณรอบขาของเราอยู่ที่เท่าไหร่ รอบขาของเป้อยู่ที่19นิ้วนะคะ งั้นเดี๋ยวเราไปดูกันว่าหลัง5วันสัดส่วนเราจะลดแค่ไหน 3 ทุ่มไม่3 ทุ่มเป็นเวลาทั้งหมดนะคะ5 ทุ่ม 6 นาทีแล้วแต่เราหิวหิวหิวแล้วเราก็อยากที่จะกินกินกินของหวานมากวันนี้เป้ก็เลย ไปจัดของหวานที่เราอยากจะกินแบบจุๆถ้าไฟเบอร์เขาท้ามาเราก็เลยอยากจะกินสิ่งที่เราอยากจะกินทุกคนก็มีไอศครีมด้วย
นี่อะไรอ่ะเป็นชีสเค้กค่ะอ้วนทั้งนั้นเลยแล้วก็ของโปรดเป้บลูเบอรี่ชีสพายนะคะ
แล้วก็ที่สำคัญ
แล้วก็อยากจะกินนะคะเป็นฝอยทองตัวนี้เขาบอกว่านุ่มมากอร่อยมากแล้วก็นี่ค่ะไอศครีมโอริโอนะคะเอามาทั้งแบบปกติไม่เคยซื้อขนาดนี้นะเพราะว่าเรารู้สึกว่าแบบน่าจะต้องอ้วนแน่ๆเลยอะไรเงี้ย
เนี่ยจะมากินกันค่ะเอาให้หนำใจคนอ้วนๆแบบเราชอบกินคือแป้จะเป็นคนที่หนักค่อนข้างที่จะหนักของหวานมากกว่าของคาวนะทุกคน ดูดิ อร่อยมาก หาอะไรดูไปนะคะทุกคน อยากลองชิมตัวนี้มากอันนี้ยังไม่เคยชิมเลยตัวฝอยทอง ว้าย น่ากินมากเลย นี่ค่ะ ราดลงไปเลยโอ้โหไม่ใช่ตัวกะทิมันคือนี้มะพร้าว น่ากินมาก ถูกใจเด็กอ้วนแบบผม <laughs> นี่นะคะ มีคนอยากกินค่ะทุกคนดูนะ
ดีมาก สุดยอด ทุกคน
ระหว่างสองอันนี้ ทุกคนชอบกินอันไหนนะคะโหวตกันมาใต้คอมเมนต์ได้นะคะ <laughs> ตัดลงไปค่ะ กัดง่ายอะไรแบบนี้ ดูดูดูว้าย คนดู นัว เอาชีสเค้กมาใช่ไหม ไอศครีมเข้ามาแล้วก็ จั่วเข้าแบบนี้ นี่ เต็มปากเต็มคำ แล้วก็แกะนะคะ แต่การกินก็คือไม่กุลสตรีนะ ทุกคนดู ความบลูเบอร์รี่ ความแครกเกอร์ด้านล่าง แล้วก็ความนี่ ก็น่าจะเป็นตัวชีสเนาะ ครีมชีส เกลือชั้น กินอิ่มเรียบร้อยแล้วนะคะ ทุกคนพูดเลยว่าอิ่มท้องมาก ตอนนี้ท้องคือตึงมากๆ แล้วต้องพูดอีกอย่างหนึ่งว่าเป้เป็นคนที่ขับถ่ายที่ไม่ค่อยโอเค ทุกคนแบบว่านานๆจะขับถ่ายจริงๆ แล้วก็เป็นคนที่อึแข็งมากๆเลย เพราะว่าเป้ไม่กินตัวแบบพวกผักอะไรเงี้ยไม่กินเลยจริงทุกคนมันก็เลยทำให้เป้แบบขับถ่ายยากมากนะคะ ก็ส่วนตัวนี้เขาบอกว่า วีแคร์ ตัวนี้เขาบอกว่าจะช่วยในเรื่องของการขับถ่ายได้ดีขึ้น ตื่นเช้ามาขับถ่ายขึ้นไม่ปวดบิดนะคะ แล้วก็ช่วยในการแบบว่าดักจับไขมันได้ด้วยอะไรเงี้ย เราก็เลยโอเคงั้นเดี๋ยวเรามาลองดูกันเนาะ ถ้าเห็นผลก็คือดีก็อยากจะมาบอกต่อนะคะ แต่ถ้า ผลมันเป็นยังไงอะไรเป้ก็จะบอกตามความจริงเนาะ เพราะว่าเป้ก็อยากให้แบบว่าคนที่ดูในช่องเป้เนี่ยได้แต่สิ่งดีๆไปนะคะ ก็เดี๋ยวเรามาชงกัน วิธีการชงก็ง่ายๆเลย ฉีกซองค่ะ เติมลงไปในแก้วนะฮะ อย่างนี้ เป็นผงสีแบบนี้นะฮะ อู้ ผงเข้าจมูก <laughs> ไม่ควรทำแบบเป้เมื่อกี้นี้นะคะ แล้วก็น้ำเปล่าค่ะ เติมไป นี่กลายเป็นสีเขียว นี่นะ แล้วเราก็คนค่ะทุกคน สีน่ากินมาก มันมีความแบบเหมือนแอปเปิลเขียว แบบวิชิจะต้องแบบเปรี้ยวๆอร่อยอะไรอย่างงี้แน่นอน ทุกคน ละลายง่ายมาก แอบตกใจทุกคนเห็นแบบว่าเป้คนแบบ <laughs> พูดพอตกใจแล้วแบบพูดไม่พูดแบบลิ้นพันกันเลยนะคะ เพราะเป้คนไปแป๊บเดียวเองอะ ละลายเลย ละลายเร็วมาก OMG ทุกคน สีก็น่ากินมากเลยนะเนี่ย รสชาติดีมาก กินง่ายกว่าที่คิดทุกคน แบบรสชาติแบบแอปเปิลเขียวเลย อร่อยมาก ถ้ากินกับน้ำแข็งนิดนึงคือแบบ เราสามารถกินแทนน้ำหวานได้ อันนี้พูดเรื่องจริง แต่ตัวนี้นะคะ น้ำตาล 0% ไขมัน 0% แล้วก็แคลอรี่ 0% มันปังอ่ะ ประทับใจในเรื่องของกลิ่น ในเรื่องของรสชาตินะคะ แล้วก็แบบว่ารสชาติดี รสชาติอร่อยมากๆเลยทุกคน แล้วเขาบอกว่าให้กินน้ำตามไปอีก1แก้วนะคะ นี่ กินง่ายมากทุกคนลื่นคอมาก ตอนนี้นะคะ เป้กินเป็นเวลานี่ค่ะ เที่ยงคืนครึ่งนะคะ ประมาณนี้นะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าเราจะขับถ่ายตอนกี่โมงนะคะ แล้วว่าพรุ่งนี้มันจะขับถ่ายหรือเปล่านะคะเป้จะพูดก่อนว่าธาตุแต่ละคนมันจะไม่เหมือนกันบางคนแบบว่ากินแล้วถ่ายได้ดีเลยบางคนกว่าจะถ่ายก็อาจจะวันหรือ2วันนะคะ แต่ว่าก็ต้องมาลองดูแต่สำหรับเป้เป็นคนที่ธาตุแบบหนักนะทุกคนก็คือขับถ่ายยากมากๆเดี๋ยวดูนะคะ ว่าตัว We Care ตัวเนี้ยจะช่วยในเรื่องของการขับถ่ายของเป้ได้หรือเปล่างั้นวันนี้ขอตัวนอนกันนะจ๊ะบ๊ายบาย วันนี้ก็เป็นวันที่2นะคะที่เราจะเริ่มทานไฟเบอร์วันนี้เป้ก็มาทานร้านคัสยานะคะ เป็นร้านที่แบบทุกคนดูแค่หน้าปกคือมีแต่ของทอดพูดเลยนะว่าถ้าปกติเราไม่กินไฟเบอร์เนี่ยเป้จะไม่เข้าร้านนี้เพราะว่ามันมีแต่ของทอดเพราะเป้กินนิดนึงก็คืออ้วนแล้วแต่คือถ้ากินอันเนี้ยก็คืออ้วนเป็นที่แน่นอนแต่ว่าเรามีไฟเบอร์ We Care ค่ะไม่ต้องกลัวอ้วนเลยแล้วก็ที่สำคัญวันนี้คือสั่งมาเยอะมากกลัวทานคนเดียวไม่หมดนี่ค่ะให้พ่อแม่น้องมาด้วยนะคะทุกคน มากลับมาค่ะทุกคนเดี๋ยวจะบอกนะคะรีวิวให้ฟังว่าหลังจากที่กินไฟเบอร์ไปเมื่อคืนเนี่ยวันเนี้ยเป็นรู้สึกยังไงแต่ว่าขอกลับไปรีวิวที่บ้านนะคะตอนนี้ขอกินก่อนเดี๋ยวเรามาดูค่ะว่าวันนี้ไปสั่งของทอดอะไรไปบ้างก็นี้ทั้งหมดที่เราสั่งมานะคะทุกคนของทอดแบบจุๆชีสทอดเอยเกี๊ยวทอดเกี๊ยวซ่าทอดเอยนะคะแล้วก็หมูราดซอสทอดนะคะก็ขอตัวไปกินก่อนนะคะ นี่ก็เป็นมื้อที่3นะคะ มื้อดึกของเรานะคะ แต่ก็ยังจะไม่หยุดที่มื้อที่3แน่นอน เพราะว่าวันนี้เรายังไม่ได้กินขนมเลยนะคะ เราจะต้องกินขนมกันนี้เป้ก็ซื้อเป็นนี่ค่ะ สาหร่ายพวงองุ่นที่แบบค่อนข้างที่น้องจะฟีบมากๆเลย แล้วก็ราดน้ำยำยั่วๆไปนะคะนี่เลยค่ะ เป็นเวลา 5:34 นาทีนะคะ เดี๋ยวเป้จะมาเล่าอะไรให้ฟังคือจากเมื่อวานที่เราได้ลองกินตัวนี้นะคะทุกคน We Care Fiber ตัวนี้ไปนะคะ จะบอกว่า มันแบบ ไม่ได้ถ่ายจนแบบถ่ายจนปวดบิดถ่ายเยอะจนไปเหมือนกับเรากินยาถ่ายทุกคนมันถ่ายพอดีเหมือนกับวันนี้เช่นเป้กินข้าวตอนเช้าไปใช่ไหม แล้วเสร็จพอแบบว่าเราก็ไปกินแบบชานมไข่มุกต่ออะไรเงี้ยโกโก้ไข่มุกใช่ไหมทุกคนกินไอโกโก้ไข่มุกแล้วหลังจากนั้นใช่ปะอีกประมาณสัก10 นาทีมันถ่ายทุกคนปกติซึ่งเป็นคนถ่ายยากมากแต่มันถ่ายแบบไม่ปวดบิดถ่ายแบบลื่นลื่นแบบลื่นน้องรูสูตรของเรามากๆเลยนะคะทุกคนแบบว่าไม่แสบแบบไม่แข็งเลยปกติแม่จะเป็นคนที่อึแข็งใช่ไหมแต่ว่าวันเนี้ย อึไม่แข็งแล้วก็พอกินอะไรเสร็จปุ๊บก็ถ่ายใช่ไหมคะแล้วก็กินขนมอะไรอย่างนี้เสร็จก็ถ่ายอีกรอบนึงวันนี้ถ่ายไปแล้ว2รอบนะคะซึ่งปกติเนี่ยวันหนึ่งถ่ายรอบนึงนี่คือแบบ the best เลยนะแต่วันนี้ถ่ายถึง2รอบนะคะก็เลยรู้สึกว่ามันดีนะทุกคนมันไม่ได้แบบรู้สึกว่าอุ๊ยถ่ายจนปวดบิดแต่ว่าอีกอย่างหนึ่งที่เป้รู้สึกได้คือมันรู้สึกอิ่มนะ อิ่มแบบบอกไม่ถูกทำให้แบบเฮ้ยทำไมแบบเรากินได้ดูแบบกินได้น้อยลงแต่ความอยากก็คือยังอยากเหมือนเดิมนะคะแต่ว่ารู้สึกว่ามันอิ่มท้องกินกินไปนิดๆก็เริ่มอิ่มแล้วอะไรเงี้ยก็เลยแบบเออดีนะเป้ชอบตรงที่แบบมันถ่ายไม่เยอะจนเกินไปคือถ้าแบบเคยลองกินตัวแบบไฟเบอร์ยี่ห้ออื่นมาเหมือนกันทุกคนแต่มันจะรู้สึกว่าถ่ายแล้วมันจะถ่ายแบบโอ้โหถ่ายแบบโอ้โหปวดบิดไม่ไหวตื่นกินตอนดึกตื่นเช้ามาถ่ายแล้วปวดไม่ไหวอันนี้ไม่เป็นแบบนั้นนะอันนี้ถ่ายสบายท้องมากไม่ได้อวยทุกคนแต่มันคือเรื่องจริงถ้าอยากรู้ไปลองซื้อจ้ะเรากินขนมเสร็จอาบน้ำก็คงมาหาอะไรกินอีกแหละ ค่ะตอนนี้ก็กำลังจะนอนแล้วนะคะตอนนี้เป็นเวลา 01:46 แล้วทุกคนไม่ไหวแล้วนะคะแล้วก็จะกินไฟเบอร์วีแคร์ตัวนี้ก่อนนอนวันที่2กันนะคะทุกคน แกะซองไฟเบอร์ขึ้นมา1ซองเทลงไปนะคะเตรียมน้ำเย็นมานิดนึงค่ะใส่น้ำปริมาณเท่าไหร่นะคะแต่ว่าเป้ก็จะใส่ประมาณครึ่งแก้วนะคะทุกคน คนแป๊บเดียวละลายนั่นเองค่ะนะคะ นี่แป๊บเดียวละลายแล้วทุกคน ที่สำคัญอร่อยแล้วก็ดื่มง่ายมากๆเลยค่ะกินน้ำเปล่าตามเข้าไปอีก1แก้วนะคะทุกคนถ้าใครเคยกินยาลดน้ำหนักหรืออะไรเงี้ยมาก่อนจะรู้สึกว่าปากแห้งรู้สึกว่าผิวแห้งอะไรเงี้ยแต่ว่าตัวนี้ไม่เลยนะทุกคนตัวนี้ไม่ได้รู้สึกว่าปากแห้งนะคะแล้วก็ไม่รู้สึกว่ามันแบบไม่อยากอาหารขนาดนั้นนะทุกคนแต่มันจะรู้สึกว่าเรากินได้น้อยลงแต่ในเรายังสามารถกินได้เหมือนเดิมแต่แค่น้อยลงแล้วก็ไม่ปวดบิดนะคะแล้วก็ไม่ถ่ายเยอะจนเกินไปด้วยค่ะก็ แต่เราก็ต้องรอดูกันก่อนนี่เพิ่งวันที่2เองว่าเดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่าพรุ่งนี้ตื่นเช้ามาแล้วไปจะขับถ่ายคลายคล่องได้ดีขนาดไหนนะคะเดี๋ยวไปดูกันในวันที่3เลยค่ะ ต้องพาน้องไปกินด้วย
มีเลขอะไรนะ14 14นะ14ล็อกใช่ไหมล็อก คุณก็เอานิ้วแตะ
คำตอบออกตรงนี้เลยครับ ตะล่อมที่เป็นแซด มันต้อง
วันนี้ก็เป็นเวลา 11 โมงนะคะ 11 โมง 16 นาทีนะคะนี่ประมาณ 9 ชั่วโมงแล้วนะคะเป้กินไปตอนประมาณ ตีหนึ่งกว่าๆมาแล้วก็มาเข้าห้องน้ำนะคะหลังจากที่เราได้กินแบบว่าเขาเรียกอะไรนะน้องไข่ที่เราซื้อขนมนะคะแล้วก็กินน้ำไวท์มอลนะคะคนก็คือแบบโอ้โหตอนนี้กำลังแบบปั่นป่วนท้องมากเลยนะคะก็กำลังแต่มันสบายท้องมากทุกคนคือแบบเหมือนเรากำลังแบบกินของใหม่เข้าไปใช่ปะมันก็ออกคือรู้สึกดีมากแล้วที่สำคัญมันไม่ปวดบิดค่ะก็เดี๋ยวตอนนี้นะคะขอตัวไป ถ่ายท้องก่อนนะคะ ตอนนี้นะคะทุกคนเราก็กลับมาอยู่ที่หอเป็นที่เรียบร้อยนะคะ เราก็จะมากินนี่ค่ะ บะหมี่เหลืองนะคะเป็นก๋วยเตี๋ยวนั่นเองครับทุกคนมีทั้งบะหมี่เหลืองหมูต่างๆนะฮะแล้วก็ของกินต่างๆมาก ขอตัวไปกินก่อนนะคะ นี่ก็วันที่3แล้วนะคะทุกคนตอนนี้เป็นเวลา 2:49แล้วนะคะแล้วก็จะมากินวีแคร์เหมือนเดิมค่ะ ค่ะทุกคนตอนนี้ก็เป็นวันที่ 4 แล้วนะคะ ที่เราที่จะเริ่มกินไฟเบอร์นะคะ ตอนนี้เป้ก็อยู่ที่ CDC นะคะ หลังจากที่แบบไปถ่ายงานมาตอนเช้าเนอะแล้วก็ไปทำบุญมาก็แอบกินน้ำหวานนิดหน่อยตามคลิปก่อนหน้านี้นะคะ ตอนนี้ก็อยู่ตรงนี้เลยค่ะ นี่เลยร้านอีสานยวนวันนี้ก็มากินของแซ่บๆอีกแล้วนะคะ แล้วก็สั่งของทอดเหมือนเดิมแล้วก็สั่งอาหารเต็มโต๊ะทั้งหมดเลยค่ะเดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่าในอาหารมื้อนี้ที่เรากินไปเนี่ยมีอะไรบ้าง แล้วก็จำนวนกี่แคลค่ะ ตาค่ะทุกคนตอนนี้นะคะ ก็อาหารมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ อาหารมื้อนี้ของเป้นะคะ สุทธิประมาณที่ 1,500 แคลนะคะ ถ้าไม่ได้วีแคร์ก็คงอ้วนน่าดูนะคะ ก็เดี๋ยวขอตัวไปกินอาหารกันนะคะ อันนี้นะคะก็เป็นตอนกลางคืนวันที่ 4 แล้วนะคะ ทุกคนก็วันนี้อาจจะดูหน้าโทรมๆนิดนึงนะคะเพราะว่าเป้แบบว่าวันนี้ไปถ่ายงานมาทั้งวันเนอะแล้วก็ได้มีการแบบว่าขายของตอนดึกอีกนะคะ ก็เลยแบบว่าเหนื่อยนิดนึงหลังจากแพ็คของอะไรเสร็จเนอะตอนนี้ก็เป็นเวลาประมาณ 1:15 แล้วนะคะ ก็วันนี้เราจะมากินวีแคร์ก่อนนอนนะคะ เพราะพรุ่งนี้ก็จะต้องตื่นเช้านะคะ จะบอกเลยว่าตัวนี้คือดีนะ คือแบบว่าไม่ได้รู้สึกว่าปวดบิดนะจะถามว่าขับถ่ายเป็นเวลาไหมสำหรับตัวเป้เป้ว่าไม่นะคะ เป้ว่ารู้สึกว่าพอเรากินอะไรมื้ออาหารหนักๆเข้าไปอ่ะมันจะออกหลังจากกินเสร็จทุกคน อันนี้คือเรื่องจริงก็เลยรู้สึกว่า แสดงว่ามันไม่เขาเรียกอะไรอ่ะมันไม่เอาแบบอาหารใหม่อ่ะเข้าไปกักเก็บในแบบท้องเราลำไส้เราอย่างเงี้ยความรู้สึกเป้นะก็เลยรู้สึกก็ดีนะ แล้วที่สำคัญคือถ่ายเนี่ยโอ๊ยปวดมากเลยไม่ค่ะชิลๆสบายๆเลยแล้วเป้รู้สึกว่า ตัวน้องอื้อของเราที่ออกมาเนี่ยมันจะแบบมีความแบบมันๆเมือกๆนิดนึงอันนี้สำหรับตัวเป้นะเป้ไม่รู้ว่าแต่ละคนที่กินเนี่ยจะเป็นเหมือนกันหรือเปล่านะคะก็ลองไปดูกันนะคะทุกคนก็เราเหมือนเดิมค่ะ ใส่น้ำลงไปค่ะครึ่งแก้วหรือว่าแล้วแต่ทุกคนจะชอบเลยที่จริงเราสามารถใส่น้ำแข็งก็ได้นะเหมือนเรากินน้ำแอปเปิ้ลอร่อยๆเลยทุกคน แล้วเราก็เตรียมช้อนขึ้นมา1ช้อนค่ะคนค่ะ มากินกันค่ะ เนี่ย เป็นวันที่4ของเป้แล้วสิ่งที่เป้รู้สึกได้คือ ผิวมันกระจ่างขึ้นอันนี้ไม่รู้สึกว่าฉันคิดไปเองหรือเปล่าหรือไม่ได้โดนแดดหรือเปล่าอะไรเงี้ยเป้รู้สึกว่ามันกระจ่างขึ้นจริงๆนะทุกคนแบบ มันรู้สึกว่าผิวมันดูใสขึ้นมันดูหน้าเนียนขึ้นน่ะหรือว่าเราเป็นแบบจิตมโนอันนี้ก็ไม่รู้เหมือนกันก็ต้องแบบกินไปเรื่อยๆนะคะก็ 4-5 วันอาจจะไม่ได้เห็นผลชัดเจนขนาดนั้นเนาะแต่ว่าเป้รู้สึกว่าถ้ากินเป็นเวลาติดต่อกันเดือน2เดือน3เดือนอะไรเงี้ยเป้รู้สึกว่ามันน่าจะเห็นผลชัดเจนนะคะก็เดี๋ยวเราไปกินต่อกันวันที่5แล้วก็ไปสรุปผลวันที่6กันเลยค่ะ แน่วันนี้นะคะก็เป็นวันที่5นะคะที่เราจะมากินจุกันนะคะแล้วก็บอกเลยว่าวันนี้วันที่5เราก็มาปิดสวยๆเป็นสาวเกาหลีอันยองฮาเซโยนะคะที่ร้านอาหารเกาหลีค่ะชื่อร้านว่าอะไรนะคะตะกอง
ชองมันครับ
ชองมันชีเก้นนะคะอยู่ที่โคเรียทาวน์นะคะวันนี้ก็คือสั่งแบบจุๆแล้วพูดเลยว่าในร้านอาหารเกาหลีนี้มีแต่ everything เป็นของทอดมากค่ะทุกคนพูดเลยว่าปกติพี่ก็จะแบบไม่กินของทอดเท่าไหร่เพราะเราเป็นผู้หญิงแบบ healthy ใสๆแต่ว่าวันนี้แบบเห็นตากล้องอยากกินก็เลยมากินด้วยจริงไหมคะตากล้อง แต่ <laughs> ก็บอกว่า โอเคค่ะก็เดี๋ยววันนี้เรารออาหารนะคะตอนนี้ก็สั่งเป็นที่เรียบร้อยแล้วเดี๋ยวมาดูอาหารกันค่ะว่าจะน่ากินขนาดไหน ตอนนี้นะคะเราก็กินอิ่มเป็นที่เรียบร้อยนะคะทุกคนแต่ว่ายังจะไม่จุแค่นี้ค่ะเราจะไปจุกๆกันต่อนะคะช่วยกับของหวานตบท้ายค่ะก็เดี๋ยวเราไปหาของหวานกินกันเลยค่ะ วันที่เป้จะมาสรุปผลให้ทุกคนนะคะ หลังจากที่เป้ได้ทดลองกิน 5 ซองเป็นเวลา 5 วันนะคะ เป้รู้สึกยังไงจากหลังจากกินบ้าง สัดส่วนกระชับไหมผิวพรรณเป็นยังไง แล้วก็เรื่องน้ำหนักเนี่ยลดลงไหมนะคะเป้ขอพูดก่อนเลยนะว่าสำหรับตัวเป้นะคะ ตอนแรกก่อนกินน้ำหนักอยู่ที่ 51.4 กิโลกรัมนะคะ ตอนนี้นะคะเพิ่งชั่งล่าสุดเมื่อเช้านี้เลยนะคะ น้ำหนักอยู่ที่นี่เลยค่ะ 50.5 นะคะ เท่ากับลดประมาณ 1 ขีดได้นะคะ ก็รู้สึกว่าเอ้ยมันก็ work นะทุกคน 1 กิโลกรัมไม่ใช่1ขีดลดมาได้ 1 กิโลกรัมเป้ก็รู้สึกว่ามัน work นะคะ และที่สำคัญคือเราสามารถที่ยังจะกินของที่เราชอบได้อยู่ทุกคน อันนี้คือแบบเป็นตัวที่ love มาก และที่สำคัญที่สุดคือรสชาติอร่อยกินง่าย ชงแล้วละลายเร็วมาก คือเป้กล้าพูดเลยว่าที่เป้เคยกินตัวไฟเบอร์ตามแบบตัวต่างๆที่ขายในเซเว่นบ้างหรือสั่งมาบ้างเป้พูดเลยนะว่าไม่มีตัวไหนละลายเร็วได้เท่าตัวนี้แล้วค่ะ อุ๊ยกลับด้านเป็นมุกค่ะ ไม่มีตัวไหนละลายเร็วได้เท่าตัว WeCare ตัวนี้ เอาแบบไม่ได้ขายของไม่ได้อะไรเลย อันนี้คือเรื่องจริง และที่สำคัญนะคะ คือหลังจากที่เป้ได้กินเนี่ยรู้สึกว่าก็คือกินเมื่อตอนดึกใช่ไหมตอนเช้าก็มาถ่ายปกติเลย ไม่ได้รู้สึกว่าปวดบิดหรือถ่ายบิดอะไรอย่างนี้นะคะ ไม่เลย อันนี้พูดเลยไม่มีการมึนหัว ไม่มีการวิงเวียนศีรษะ ไม่มีการรู้สึกวูบอะไรเงี้ยไม่มีเลยค่ะ ก็ยังรู้สึกว่าอยากจะกินอะไรเงี้ยได้ปกติเลย สามารถกินของทุกอย่างได้ปกติเลย แต่ว่าเป้รู้สึกว่ามันจะกินในปริมาณที่น้อยลงทุกคนเหมือนท้องเราอิ่มง่ายขึ้น อันนี้ไม่รู้ว่าแบบเกี่ยวหรือเปล่าช่วยหรือเปล่าแต่สำหรับเป้เป้เป็นนะคะ ทุกคนและที่สำคัญรสชาติแอปเปิลกินง่ายดื่มง่ายมากๆเลยค่ะ ที่จริงอ่ะเวลาชงเสร็จปุ๊บกินกับน้ำแข็งหน่อยคือแบบกินน้ำแอปเปิลเลยทุกคนคือมันอร่อยเปรี้ยวมากกินแล้วรู้สึกสดชื่นมากๆเลยนะคะ แล้วก็ที่สำคัญคือก็มันมีอะไรอีกอะเรื่องสัดส่วนเนี่ยตอนท้ายคลิปเป้จะวัดให้ดูนะคะ ว่าจากตอนต้นคลิปเนี่ยเท่าไหร่และตอนท้ายคลิปเท่าไหร่นะคะ ทุกคนก็เอาไปดูไปเทียบกันเองแต่ว่ารู้สึกว่าที่อีกตัวหนึ่งที่รู้สึกได้นะคะ คือผิวพรรณรู้สึกว่ามันสว่างกระจ่างใสขึ้น แต่เป้รู้สึกว่าถ้าเป้กินติดต่อกันเป็นเวลา1 เดือน 2 เดือนเนี้ยน่าจะลดได้เยอะกว่านี้เดี๋ยวเราอาจจะต้องมีการทำ challenge นี้แล้วนะคะ แต่ว่าพูดเลยว่ากินต่อแน่นอนค่ะ แล้วถามว่าทุกคนควรซื้อไหมควรซื้อนะคะ ทุกคนก็ลองไปชิมดูได้นะคะ ตอนนี้เรื่องราคา มาดูเรื่องราคากันบ้างเดี๋ยวขอเปิดเผยเรื่องราคาก่อน ตัวนี้นะคะปกตินะคะ 1 กล่องนะคะ มีทั้งหมด 7 ซอง ราคาจะอยู่ที่ 790 บาทนะคะ แต่ตอนนี้นะคะจัดโปรนะคะ ราคาขายอยู่ที่ 590 บาทนะคะ แต่เดือนนี้นะคะ เราให้ราคาพิเศษเลยนะคะ อยู่ที่ 550 บาทเท่านั้นทุกคนคือแบบลดแบบจุใจแล้วก็จัดหนักจัดเต็มเอาใจเพื่อนๆมากๆเลยนะคะ แถมตอนนี้นะคะก็จะแบบมีโปรดีๆในเซตต่างๆนะคะสามารถเข้าไปดูได้ที่ IG นี้นะคะ แล้วก็ Facebook อันนี้นะคะของร้านนะคะ และที่สำคัญถ้าใครจะสั่งซื้อกับเป้ก็สามารถสั่งซื้อได้นะคะ ทุกคนนักศึกษาลดจากโปรเพิ่มอีก 10% ค่ะทุกคนลดแล้วลดอีกนะคะ คือแบบคุ้มมากๆเลยนะคะ จะสั่งกับเป้ก็ได้นะคะที่ LINE นี้นะคะ หรือ IG นี้นะคะ หรือว่าจะสั่งกับทางร้านก็ได้นะคะ ที่ IG แล้วก็ Facebook นี้เลยนะคะ ทุกคนก็อยากจะแนะนำนะคะ ตัวช่วยดีๆนะคะสำหรับใครที่แบบถ่ายหนักได้ถ่ายยากอย่างนี้ดีกว่าถ่ายหน้าเป็นแบบท่าที่แบบว่า กินเท่าไหร่ก็ไม่ค่อยถ่ายอึคงอึแข็งนะคะ ลองดูน้ำหนักไม่ยอมลดสักทีนะคะอะไรอย่างนี้ลองดูค่ะ ตัวนี้นะคะก็เป็นอีกหนึ่งตัวช่วยดีๆนะคะ ที่เป้อยากจะมาแนะนำทุกคนนะคะ คือรสชาติกินง่าย ราคาโอเค ราคาดีนักศึกษาสามารถแตะต้องได้นะคะ และที่สำคัญคือลดค่ะ ลดแน่นอนค่ะยังไงทุกคนก็ลองไปชิมดูกันนะคะสำหรับวันนี้นะคะ ก็ต้องขอจบคลิปนี้ไปก่อนแล้วนะคะ ก็ที่สำคัญอย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะคะ เป็นกำลังใจให้เป้ในการทำคลิปต่อไปด้วยนะคะ และที่สำคัญถ้าใครอยากรู้อะไรเพิ่มเติมสามารถคอมเมนต์ไว้ด้านล่างได้เลยค่ะสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย